สามสถานที่ที่ใครรักการเดินทางแนะนำให้ไปครับผม การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันเหมือนจิตใต้สำนึกที่มันมีความรักที่จะผจญภัยอะมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยซ่อนอยู่ก้นบึ้งของจิตใจของอยู่แล้วในการที่เราได้ไปเที่ยวสถานที่แปลกๆที่แปลกใหม่แตกต่างมันถึงเป็นความใฝ่ฝันของคนแทบจะทุกคนแหละนะแต่วันนี้มาแนะนำครับว่าถ้าคุณมีความปรารถนาเช่นนั้นเนี่ยมีสามเมืองนะที่ผมว่าไปแล้วเนี่ยมันจะบันเทิงคุณค่าทางจิตวิญญาณเยอะมาก เมืองหนึ่งฮะก็คือเมืองคิกาลีที่เป็นเมืองหลวงของประเทศรวันดานะถ้าคุณไปเมืองนี้อยากให้คุณไปพักที่โรงแรมโฮเทลเมืองคารินัสนะซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของเบลเยียมนะฮะแต่ต้องนึกถึงวีรกรรมนะของ จี เอ็ม ในสมัยไม่กี่สิบปีก่อนนะตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เลยนะชื่อพอลูเซซาบากิน่านะครับซึ่งเขาเนี่ยเสี่ยงชีวิตในการช่วยชาวท้องถิ่น ไว้ได้หลายร้อยคนเลยนะฮะในตอนนั้นมันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันพอเนี่ยก็ช่วยคนที่ต่างเผ่าพันธุ์กับเขาโดยอาศัยที่เขาเป็น จี เอ็ม โรงแรมนี่แหละนะแล้วก็แอบซ่อนอีกประเทศหนึ่งก็คือโปแลนด์นะที่คราคูฟนะเป็นเมืองหลวงเก่าก็จะมีโรงงานชื่อ Schindler Factory ของออสการ์ชิลเลอร์อันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญก็คือชิลเลอร์ช่วยชาวยิวไว้สมัยสงครามโลกนี่พวกทหารนาซีก็ต้อนชาวยิวเนี่ยไปเข้าค่ายกักกันชิลเลอร์เนี่ยก็ช่วยไว้เป็นแบบพันคนทีเดียวที่เอาเข้ามาให้ทำงานในโรงงานอีกที่หนึ่งอันนี้ใกล้คนไทยมากนะฮะนั่นคือที่เมืองนานกิงประเทศจีนนะฮะสมัยนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก่อนสงครามโลกนะมาหนึ่งเก้าสามเจ็ดเนี่ยญี่ปุ่นก็รุกรานเมืองจีนนะตีไล่กันมานะฮะพอยึดครองนานกิงได้นะโอ้โหก็ฆ่าชาวจีนแบบเป็นเกมอ่ะก็บอกว่าเป็นเกมจริงๆนะเขาฆ่ากันแบบตรงหนังสือพิมพ์อ่ะว่าแข่งกันหาญี่ปุ่นใช้ใช้ดาบซามูไรเนี่ยฆ่าชาวจีนได้มากกว่ากันไอ้คนนี้ฆ่าได้ร้อยห้าศพไอ้คนนี้ฆ่าได้ร้อยสิบศพแต่ขณะเดียวกันความโหดร้ายตรงนั้นเนี่ยก็มีอารยธรรมอยู่ฮะก็คือมีคนชื่อจอห์นลาเบ้นะฮะซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะทำอุตสาหกรรมอยู่ในนั้นนะก็อาศัยนะเป็นนาซีกลับกันนะจอห์นลาเบ้เนี่ยเป็นสมาชิกของนาซีแล้วก็มาอยู่ที่เมืองจีนซึ่งก็เป็นที่รู้กันนะว่าสมัยนั้นเนี่ยฮิตเลอร์กับจักรพรรดิของญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรร่วมกันซึ่งจอห์นลาเบ้เป็นสมาชิกของนาซีครับก็อาศัยโรงงานตรงนั้นเนี่ยให้เป็นที่หลบซ่อนของชาวจีนจากที่ทหารญี่ปุ่นพอตีนานกิงแตกแล้วก็ไล่ฆ่าชาวจีนเนี่ย ก็พอคนที่มาอยู่ในโรงงานตรงเนี้ย ทหารญี่ปุ่นก็ไม่กล้าเข้าเพราะว่าฮิตเลอร์ต่อสายคุยไว้ให้แล้วนะฮะสามที่เนี่ยผมว่าเป็นที่ที่ไปเนี่ยแล้วเราจะคุ้มค่าทางจิตวิญญาณยังไงก็แนะนำนะครับว่าถ้ามีโอกาสก็ไปเยือนได้ครับแล้วชีวิตเราจะรู้สึกมีความหวังกับอนาคตของโลกใบนี้มากขึ้นครับ